อืมใช่ ถือว่า ไกลอ่ะเป็นค่ะ
เป็นพระ
ไปโปโปดีกว่า เออมาค่ะ
อ่า โอ้ อ่าอันนี้คือพี่ๆในกวนนะครับเป็นต้องเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญใหม่
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Profolk Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่หลาย ๆ คนนะครับตั้งตารอคอยนะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะแม้กระทั่งเจอโฟกเองก็บอกว่าอยากดูมาก ๆ วันนี้จะเป็นคลิปที่เรียกได้ว่าโฟกไปอยู่ในดงโปรพี่ ๆ ผู้หญิงนะครับของไทย แอล พี จี เอ Tour ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นพี่ ๆ ที่ จะว่าเป็นเซเลบของวงการ แอล พี จี เอ Tour Thailand ก็ได้นะครับ แล้วก็วันนี้เรามีแขกท่านหนึ่งนะครับที่ไปกับเราด้วยนะก่อนที่เราจะไปเจอเราวันนี้พวกออกทั้งหมด สี่ คนนะมีโฟกแล้วก็มีพี่ๆอีก สาม คน ซึ่งมีพี่คนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักนะครับ แล้วก็เห็นในคลิปกันไปเยอะมากนะ วันนี้เดินทางไปกับเราด้วยนะครับ นี่นะครับโปรกาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> อีกแล้วเหรอ
<laughs> อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเราเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
คนดูช่องผมบอกว่าเบื่อแล้วเบื่อแล้วเห็นพี่บ่อยแล้วเบื่อแล้ว
ใช่ วันนี้จะไม่เบื่อแล้ว เพราะว่ามีแขกหน้าใหม่อีกสองสาวเนี่ยเราบอกเลยว่า
อ่า
น่ารัก
การันตีโดยพี่เอง
การันตีโดยพี่กายเองค่ะ
น่าจะมีผมน่าจะแบบว่าเก่งๆตีไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อืม มาดูกันนะคะว่าวันนี้โฟกจะใจแตกไหม
<laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าเจอโปรพี่ๆผู้หญิงจะเป็นยังไงบ้างแล้วผมจะตีออกหรือเปล่านะ <laughs> ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศในกวนวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลย
พี่ bye bye คนดูหน่อย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวอะไรอ่ะสวัสดีค่ะ โปรแพรวานะคะ สวยที่สุดในโลก ยังคะเห็นคนเขายังคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวยจัด โอเคพี่
ว้าย
เอาลูก โอเค
สบาย เขาลมอ่ะแคดดี้ร้อน
บายบายกล้องหน่อย
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ เจนนี่นภัสนรีค่ะ ติดตามได้ทาง
เออ
ไอ จี นะคะช่วยขึ้นให้หน่อย
อ่า อ่า โอเค
โสดโปรจีบ โอ๊ย
พี่ตรงนั้นมันมันไม่ค่อยมีร่มนะผมว่า
ไอ้มันกลับมาแล้วมันไม่ถึงทราย
อยู่นี่อยู่นี่ค่ะ เป็นไงเบื่อโปรกายแล้วเนี่ยคะ
ยังไงฮะ
รู้สึกเหมือนว่า
ยังไงฮะชื่ออะไรนะ
โปรกายกรวลีศรีไทยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าดูท่าทางแฟนคลับโปรโฟล์คน่าจะเบื่อแล้ว วันนี้มีสาวๆมาให้ทั้งสองคน
เยี่ยม
ค่ะ
เฮ้ยผมว่าพี่ชอบกล้องผมจริงๆแหละเพราะเวลาผมถ่ายนะพี่ตีตรงทุกทีเลยเว้ย
อ๋อ
พอเวลาผมไม่กดถ่ายพี่ก็จะแบบว่าค่อนซ้ายค่อนขวาหน่อย
เหมือนประมาณว่าเราออกกล้องไงคะ เราก็ต้องทำให้มันดีไว้ก่อนค่ะ
อ๋อ เทคนิคตีตรงคืออะไรครับ
เทคนิคตีตรงเหรอคะ ก็
ยกกล้องขึ้นมาถ่าย
ยกยกกล้อง
<laughs> แค่นั้นแหละ
ใช่ ยกกล้องขอให้มีกล้องค่ะ ทุกอย่างมันก็จะ perfect
อ๋อ
นี่ต้องดูสองสาวนะ
อ่า อันนี้คือพี่ๆในกวนนะครับ
ดู
เป็นต้องเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญใหม่ในช่องผม เออ มันเป็นยังไงนะ
อะไรวะคนอื่นข้ามใจหมดเลยอ่ะ ยากจัง เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะน้อง
<laughs>
ถ่ายแล้ว สวัสดีนะคะ เอาไว้ยิงไม่โดนยิงได้สามร้อยอ่ะแป๊บนึงนะ
โอ้ ทงอยู่แค่เนี้ย
ร้อยยี่สิบแปดหล่ะค่ะ
เล็กอะไรครับ
นั่นดิไม่เอาอย่าถ่ายเดี๋ยวคนเขารู้ว่าตีสั้น
เอาเหรอ เขาไม่รู้ดิพี่มันเป็นพาห้าไง
ล้อเล่นเว้ยล้อเล่นพี่เหล็กอะไรอ่ะ เหล็กเก้าไปค่ะ ร้อยยี่สิบแปด
สรุปเหล็กอะไรอ่ะ
เก้าค่ะดูไหมคะ
อ๋อ
อันนี้นะคะเหล็กเก้าค่ะดูชัดๆเหล็กเก้า
โอเค โอเค
อืม
ยังตีไกลอยู่นะ
ตีไกลอยู่ได้อยู่
เฮ้ย สวย โอ้โห
สั้นไปนิดเดียวค่ะ
ไม่นิดมั้ง <laughs> สั้นเยอะอยู่นะ
ก็มันทวนอ่ะไม่ได้สังเกตอะค่ะ
อ๋อ เออ
เฮ้ยเยอะอยู่อ่ะ
เห็นว่าบอกแล้วว่าเยอะพี่
ตายละ เหล็กหนึ่งเบอร์
กะว่าจะตีเหล็กเก้านุ่มๆไปอะค่ะ
แต่ก้าวนุ่มๆเลยเหรอคะ
ค่ะ ไม่ค่อยชอบตีแรงๆอะไม่ค่อยมีแรงค่ะ
อืม เปล่าค่ะมันขี้เกียจ
แกจะมาแฉฉันท่ามกลาง Profolk Channel อย่างนี้ไม่ได้นะ
คนดูชอบ เฮ้ย ตรงเกิน โอ้โห โอเคครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยมโอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด โคตรโทนเลยครับ
ยอดค่ะหน้าหน้ามาโปรกายเป็นไงคะ จ้างมาแพงนะคะไม่ได้ชวนมาง่ายๆนะ
<laughs> โอเค อันนี้ อันนี้คือสองคนนี้เขาทีมเดียวกันนะฮะ อันนี้ อันนี้โปรแพรวาแล้วก็พี่กาย อันนี้เขาทีมเดียวกัน
เอาอ่ะ
อ๋อ ไม่เอาด้วย เก่งกันเองแล้วนะครับทุกคน
เขาไม่ชอบผู้หญิงไง
ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย
<laughs>
อยากคู่กับผู้ชายอ่ะ
แรงคงเลยค่ะ เสียใจวันนี้มึงคู่กูไป
ต้องดู partner เราบ้างนะฮะ
ถอดหายใจเหมือนกันเลย
สมแล้วแหละพี่คู่กันนะดีแล้ว โอ้สวยครับ partner
ทำไมดูเหมือนจะโต
โอ้โห
แคดดี้เดี๋ยวนะ
เนี่ยเนี่ยดูไว้ พวกตีไกลเขาตีกันแบบนี้ดูไว้
ได้ค่ะ
ดูไว้
ดูปั่นโปรโฟกดีกว่าค่ะ
เออมาค่ะ
ต้องใช้อย่าง
มาโปรเจนนี่ค่ะอ๋อโปร
มาค่ะดู partner ดิฉันนะคะ
โปรเจนนี่อยู่ทีมโปรโฟกนี่นา
ใช่ค่ะ
โอเค นี่นะคะโปรโฟกกำลัง ส่องกล้องนะคะได้ระยะเท่าไหร่คะ
หกสิบห้าหลา
หกสิบห้าหลา
นี่เหล็กสองกับเหล็กสองสองทีนะข้ามพวกพี่หมดเลย
โอ้โห ขิงใหญ่เลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวัดกันบนกรีนก็ได้ค่ะ ใช้เวทอะไรคะ
อ่าหลอกหกสิบครับ
โอเค
มันมีช่องว่างอยู่นะพี่ระหว่างลูกพี่กับธง
ไปเลยค่ะถ้ากล้าตีก็จัดเลยค่ะ ทำให้ได้นะคะ อุ๊ย
ตีตรงมากตรงไปทางขวาเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ถอยมาสิลูก
จำได้ว่าโปรกายอ่ะคือเหล็กเก้านะคะแต่ว่าอยู่ในธงที่ใกล้กว่าแต่โปรโฟกนะคะ
เฮ้ยพี่ลูกลูกผมมันถอยมา
มุ้ย
ถอยมานิด
ดูดูความแถลนะคะแถล
เออ ต้องบอกว่าฉลาดเล่นนะครับคือตีไปดูลายคู่ต่อสู้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะยืนเหยียบแบบเหยียบม้าผมใช่ป่ะผมก็เลยต้องแบบว่าตีไปให้มันอยู่ต่ำกว่าลูกพี่นิดนึงอ่ะแล้วพี่ก็จะได้พัดก่อนผมก็จะได้พัดตามทีหลังไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ นี่นะคะเห็นนิสัยที่แท้จริงของโปรโฟกนะคะไอดอลของเด็กๆหลายๆคนนะคะตอนนี้นะคะเนี่ยพออยู่กับเพื่อนแล้วก็จะเป็นอีกอย่างนะคะไม่ใช่อย่างที่เห็นนะคะทุกคน
อ่าอย่าไปบอกเขาสิเขารู้หมดเลยอย่าไปบอกเขา
<laughs> ไม่โปรโฟกเราเป็นคนดีค่ะ
ตอนนี้คือมือสั่นจริงๆๆแล้วนะครับตีตีไม่ค่อยจะเป็นแล้วนะครับตอนนี้
เฮ้ยมือสั่นแล้วก็ เออ ไม่ไงคะวันนี้สาวๆเยอะโปรโฟล์ค
เก่งนิดหน่อย
ต่อให้แบบเป็นชายชาตรีมาขนาดไหนก็มี
อ่ามีเก่งนิดหน่อย
มีหวั่นไหวมีเกรงบ้าง
อ่าใช่ใช่
โอเค
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะปกตินี่คือจะแบบว่าไปตีกับพี่ๆลุงอาเขาไม่ค่อยได้มาตีกับพวกพี่ๆผู้หญิงเท่าไหร่นะก็เลยรู้สึกแปลก
ค่ะ อ่า โอ้โห นี่นะคะ ดูโปรโปรโปรแพร โปรโฟล์คบังค่ะ ดีค่ะ เฮ้ย
ๆเบา เยี่ยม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 
โอ้โห
ชม
ประสบการณ์นะคะ สนามใดไม่ค่อยเข้าแล้วเขาออกแต่รอบ
โอ้ ไปแล้ว อุ้ย อ่ะ
ฮะ
ตีไปผมจะยืนตรงนี้แหละ
มันใกล้ไปไหม
ไม่โดนดิ
ถ้ามันโดนขึ้นมา
เอาให้โดนดิเอา
เราเลิกเลิกตีกอล์ฟเถอะถ้ามันโดน
เออ
จะตีออกไหมอะ
ไอ้ยะ
งามค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
คนเราเนาะมันมีกล้องแล้วมันก็ตีดีดี
นี่ แคดดี้
แคดดี้เลย เรียกแคดดี้เลยเหรอ
มาสี่
โอ้
ส่งไปสี่ค่ะ อย่าเพิ่งไปอ่ะ
แกล้งทุกคนอะเอา
อ๋อ
สู้ด้วยฝีมือไม่ได้สู้ด้วยอย่างอื่นนะ
ถ่ายอะไรใกล้ขนาดนี้นะคะ ลงมาก่อน
เดี๋ยวคนดูเขาไม่เห็นไงว่าเป็น
เรา
สวย
ใครพี่
สวยเรามั่นใจ
แน่ๆอยู่หรอก
เดี๋ยวคนดูไม่เห็นว่าเป็นใคร
ดูจากห้าร้อยเมตรยังดูออกอ่ะ มีอยู่คนเดียวที่สวยขนาดนี้ค่ะ
ไปแล้ว ไปไหนครับ ไปไหนครับ
โอ้
ไปไหนครับ
ทรายค่ะอยากเล่นทราย
โอ้ยอยากเล่นทราย
วันนี้ยังไม่ตกเลยนะคะ ขอเล่นหน่อย รับเราอีกคน โอ้จะเฮ้ยทำไมตีตกทรายวะ
เอาอีกลูกไปละมาได้หายข้องใจ
ข้องใจข้องใจขอลูก เสียงเธอนี่แบบดีมากเลยคุณนายรับ โอเคนั่นแหละดีที่สุด
จะได้ไม่โฟโต้บอมคนอื่นเขานะ
โน
โฟโต้บอม
อุ้ย
โอ้เว
อุ้ยอุ้ย
ตุ้มตุ้มแทนกล้องไปเลย
โอเคอันนี้คือ
เอามาอีกอันนึงเลยค่ะดิ
รู้เลยว่าไปไหน
โปรกายนะคะ ก็ฝากขอติดตาม ไอ จี และ Facebook ด้วยนะคะ
อ่า
โปรแพรวานะคะ ไอ จี ก็ พี เค Golf Official ค่ะ
โอเค
เจนนี่ค่ะ J E N Y N P N R นะคะเดี๋ยวขึ้นเสิร์ชไปด้วย
โอเค อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะฮะ แล้วก็พี่ๆจะกลับมาแข่งกันอีกทีปีหน้าเลยเนาะใช่ไหมไม่มีแมตช์กันแล้ว
ใช่ ใช
ใช่ค่ะ
อ่
่
ก็รอเริ่มฤดูกาลปีหน้าปีนี้ก็
า อ่า
off season ไปก่อนแล้วก็อาจจะเห็นเราในคลิปอื่นๆมากขึ้น
อ่าอ่าดีดีดี
นะคะ
<laughs> ทุกคนผมว่าเชื่อว่าทุกคนรอดู อ่า สามารถติดตามพี่ๆได้ทาง เอ่อ เว็บไซต์นะครับ Thailand แอล พี จี เอ อ่ะ แล้วก็นั่นแหละตามนั้นนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณพี่ๆมากที่มาช่วยตีกันผม บ๊ายบายหน่อย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ Profolk Channel ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ